เปรียบเป็นแค่ควันไฟ ไม่
ร้องเพลงไม่กินข้าวแล้วว่ะพี่แป้งอ่ะ
เหตุและผลที่พูดมาก็อยากจะรับฟัง
ใครคือไฟร้อนร้อน ไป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  จะไปกับแสงสีกับปีที่สวยสวย
ให้เรื่องที่เสื้อราตรี ที่สายฟ้า
มาเสียเป็นสีสัน
แต่หัวใจมันคือ
มีพอยถา Match of the match เลยเพื่อน หันมาสิ ไปสุดเหมือนกันนะ
ธรรมดาไม่ต้องฟอร์แมตแล้วเราว่าให้ช่วยทีมสไตล์
รอดพี่แป้งรอดพี่แป้งรอด แรงอีก แรงอีก อย่าหยุด แรงอีก แรงอีก เอาอีก อย่าหยุดให้สุด ให้อีก เอ็นดู อ๋อ ปะเปอร์ ไพเราะมากเพื่อน ไอ้เพราะมากเอาอีก
ฉันให้เหตุผลจริงๆที่เราเจอกันถ้าเป็นคนไม่เชื่ออะไรสุดท้ายก็ได้แต่ถามตัวเองซ้ำๆตกลงคือผมที่ดีใช่ไหม เขียนกันเป็นอย่างนั้น ตกลงให้เรารักกันใช่ไหม อีกน้อยคนได้ไหม
สองเราร่วมด้วยช่วยกันหวังว่าอีกไม่นานมันต้องดีกว่า
เก่งเยอะๆนะเหล็ก
สองรักฉันรับไม่ไหว เธอมีหนึ่งใจให้ไปกันสองรักฉันเข้าเลยฉันรักไปหรือเธอ